สวัสดีค่ะ วันนี้เรา พามาเก็บ เจ๊เก๋พาเพลินก็พามาเก็บมะนาวนะคะ เป็นมะนาวแป้นพิจิตร เปลือก ไม่หนามาก แล้วก็น้ำค่อนข้างเยอะก็คือต้องให้มันแก่จัดจริงๆ เราถึงจะเก็บนะคะ เพราะว่าถ้าไม่แก่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีน้ำ อันนี้ก็คือแบบ เยอะมาก เยอะจนแบบ เก็บไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงเกิดก่อนก็เราก็มีปัญหาเรื่องการดูแลพ่อ ซึ่ง เราก็จำเป็นต้องไม่ได้ขึ้นมาดู ต้นไม้เลย นะคะ มะนาวที่ปลูกนี่คือเป็นมะนาว ที่เก๋ปลูกเอง ตั้งแต่ซื้อต้นกล้ามา จนวันนี้ก็ประมาณ 7 ปีค่ะ 7 ปีก็ได้ผลผลิตตั้งแต่ปีที่2แล้วก็ เรื่อยๆมา แล้วก็บางปีก็เยอะบางปีก็น้อยก็คือขึ้นอยู่กับที่ว่า เราได้ดูแลเขาแค่ไหนนะคะ นี่ก็ถือว่าหล่นก็เยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่เก็บเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเก็บทีหลัง เพราะว่า ตอนเช้านี้พอดีมีลูกค้าสั่ง 6 โล แต่ว่ารู้สึกว่าเก็บเกินแล้วแหละ แต่ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหา ที่ปล่อยเนาะ ยังไงก็ใครที่สนใจก็ ร้านค้าร้านอาหารนะคะ ลูกใหญ่น้ำเยอะหอมด้วย ถ้าเอาไปตำส้มตำใส่ยำก็ถือว่าหอมมาก ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าเป็นส่งต่างจังหวัดมีคนถามมา ก็ค่าส่งตามจริงแล้วกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ใช่ว่าจะได้อะไรเนาะ ค่าเก็บก็ จ้างตัวเองก็เหนื่อยอยู่ ดังนั้นค่าส่งก็เอาตาม ถ้าอย่างของ SCG นี่ 1 กล่องก็อยู่ที่100 กว่าบาทค่ะ 1 กล่องก็ประมาณ 20 กิโล นะคะ แต่ว่าค่ามะนาวไม่กี่บาท แต่ค่าส่งค่อนข้างที่จะสูงนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้เหมือนน้ำมันมันขึ้น ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มะนาวเชียงราย มะนาวดอยค่ะ ของเจ๊เก๋พาเพลินนะคะ ลูกใหญ่น้ำเยอะแน่นอนรับประกัน ถ้าไม่มีน้ำเอามาคืนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ